ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน จิตใจโพธิสัตว์ บัณฑิตทั้งหลายได้กล่าวเอาไว้ว่า เรื่องของบุญนั้นไม่ใช่จะแบ่งปันให้กันได้ง่ายๆ เหมือนกับการปอกผลไม้ แบ่งออกเป็นส่วนๆ แล้วแจกจ่ายแบ่งปันกัน เพราะบุญนั้นใครทำใครได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้ เหมือนกับการกินอาหาร คนไหนกิน คนนั้นก็อิ่ม ใครไม่ได้กินแล้วจะให้อิ่มท้องนั้นคงเป็นไปไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าอยากจะแบ่งบุญให้กัน ก็ต้องทำให้ถูกหลักวิชา ที่เรียกว่าอุทิศส่วนกุศล แต่ถึงกระนั้นก็ไม่เหมือนกับเราทำเองอยู่ดี เพราะบุญที่เขาอุทิศให้ เหมือนกับการขอยืมทรัพย์เขามาใช้ หรือแม้เขาจะแบ่งปันให้ ก็ได้เพียงเล็กน้อย ไม่เพียงพอกับความต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีต้องทำบุญด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องไปอาศัยบุญใคร ยิ่งถ้าเราได้สั่งสมบุญไว้มากๆ ก็จะได้เป็นที่พึ่งให้แก่ผู้อื่นด้วย เราเป็นนักสร้างบารมี ก็ต้องดูแบบอย่างของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ที่ท่านมุ่งมั่นสั่งสมบุญในทุกรูปแบบ ดังคำกล่าวที่ว่า สัตบุรุษยินดีในการเกื้อกูลสัตว์ การเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่าย เรื่องเดียวกัน การกระทำแบบเดียวกัน แต่มีความหมายคนละทางกันได้ จิตใจของพระโพธิสัตว์นั้น ยอมให้คนอื่นดูถูก ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ด้อยเลย ยอมถูกเอาเปรียบ ทั้งๆที่รู้ทั้งรู้ ยอมเป็นคนโง่ ทั้งๆที่มีปัญญา ยอมถูกทำร้าย ทั้งๆที่มีพละกำลัง ยอมถูกใส่ความ ทั้งๆที่ไม่เป็นความจริง ยอมเหนื่อย ยอมตรากตรำ ทั้งๆที่ตัวเองมีชีวิตสุขสบาย คนทั่วไปยากจะเข้าใจบุคคลเช่นนี้ แล้วกลับดูหมิ่นดูแคลนว่าทำสิ่งเหล่านี้ไปทำไม จิตใจของพระโพธิสัตว์ ยากนักที่ใครๆจะหยั่งรู้ ท่านรักเอ็นดูปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พร้อมช่วยเหลือผู้อื่นแม้ตนจะลำบากก็อดทนเพื่อผู้อื่น แม้ถูกพูดจาไม่เหมาะสมก็สละอารมณ์ไม่ขุ่นมัว แม้ถูกกระทำร้ายๆก็สละความโกรธ ไม่ทำร้ายตอบ แม้ถูกคิดร้ายๆก็แผ่เมตตาจิตผ่องใส ท่านรักสรรพสัตว์จริงๆ เป็นรักที่กว้างขวาง มีความสุขกับการเป็นผู้ให้อย่างไม่มีประมาณ บุญกุศลที่ไม่มีประมาณ ย่อมบังเกิดมีแก่บุคคลเช่นนี้อย่างแน่นอนนั่นเอง